ครับ เรามาดูอำเภอสีดาจังหวัด นครราชสีมานะครับ อำเภอสีดานี่ก็อยู่ติด อำเภอเมืองแล้วครับ ภูมิประเทศอำเภอสีดาส่วนใหญ่ก็เป็น ที่นานะครับที่ดอนก็มีบ้างนะครับที่ดอนก็ทำ มันสำปะหลังแต่โดยหลักๆแล้วเป็นที่นา ก็ทำนากันเยอะครับอำเภอสีดา อำเภอสีดานี้เรามาจาก อำเภอพลนะครับก็ อำเภอสีดาก็จะมีทางแยกไปทาง ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับไปทางร้อยเอ็ด ทางสารคามฝั่งโน้นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดฝั่งโน้นนะครับ จะมีแยกเขาเรียกแยกสีดาครับก็จะไปทาง แยกตัดกลางไปทุ่งกุลาร้องไห้เลยครับ อันนี้เป็นถนนมิตรภาพนะครับ อยู่อำเภอสีดานะครับก็ให้ดูนะครับ สภาพอำเภอบ้านก็ มิตรภาพนี่ก็บ้านก็อยู่ห่างๆนะครับ นี่ครับ เราก็ได้ยินว่าแยกสีดาแยกสีดาก็แยก ก็ตัดไปนู่นแหละครับ ตัดไปทุ่งกุลาร้องไห้นู่นแหละครับ นี่บ้านตะโมน อำเภอสีดาจังหวัดนครราชสีมานะครับ เข้าใจว่าชุมชนจะอยู่แยกข้างหน้า2 กิโลนะครับ นี่ครับมาถึงแยกแล้ว สีดาก็ต่อไปยังชัยภูมิได้นะครับ ก็ถนนนี้ก็เลี้ยวซ้ายไป2 กิโลนะครับเราจะไปดูนะครับ จากแยกตรงนี้เลี้ยวซ้ายไป2 กิโลเส้น ทางที่ตัดไปทุ่งกุลานะครับ ไปทางอำเภอประทายเส้น202นี่นะครับ ต่อจากสีดาก็ประทาย นี่เป็นแยกนะครับแยกที่เราแยกสีดา นะครับ ขวาก็ไปชัยภูมิได้นะครับ นี่ครับแยกสีดา เราไปดูตัวตลาดกันนะครับ ก็เจริญนะครับสีดานี่ก็เป็นทางผ่านแล้วครับนี่ ก็จะแยกจากถนนมิตรภาพมา2 กิโลก็มีตลาดไปเรื่อยครับ สำหรับอำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมา นี่นะครับอำเภอประทายก็ 19 กิโลพุทธไทยสงฆ์62 กิโลนะครับ นี่ครับเส้นทางที่จะไป ตัดผ่านทุ่งกุลาแล้วครับตอนนี้ ก็ถนนดีมากเลยครับ อำเภอสีดาตรงนี้ อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลหรือเปล่าสีดาใช่ โรงพยาบาลสีดา สภาพก็เป็นที่นาครับอำเภอสีดาเนี่ย นี่บ้านสีดานะครับป้ายอ๋อในตรงนี้เป็นที่มาของอำเภอ นี่ครับ สถานที่ราชการน่าจะอยู่ที่นี่ศูนย์ราชการอำเภอสีดาเข้าไปซ้ายเข้าไปนี่ครับ สรุปแล้วตลาดก็อยู่ถนนมิตรภาพนะครับตรงนี้ส่วนราชการก็แยกออกมาไม่มีอะไร บ้านอยู่ห่างๆนะครับ นี่นะครับ โรงเรียนบ้านสีดา ตรงนี้ก็ เป็นพื้นที่นาแล้วครับสำหรับอำเภอสีดา ตอนนั้นเป็น4 เลนหมดแล้วครับเส้นนี้น่าจะเป็น4 เลนหมดแล้วครับทำนานแล้วครับ เดี๋ยวอำเภอประทายค่อยว่าทีหลังนะครับ วันนี้ไม่มีเวลารีวิวนะครับเส้นทาง ย้อนแสงเลยครับ บ้านสีดาอำเภอสีดาตำบลสีดาอำเภอสีดานะครับตรงนี้ สีดา ภาษาอีสานแปลว่า ฝรั่งหรือเปล่าน่าจะเป็นฝรั่งนะบักสีดาเนี่ย นะครับ เนี่ยตรงนี้คือทางเข้าศูนย์ราชการเราไม่ได้ แวะเข้านะครับ เราจะมาแยกสีดานะครับตรงนี้ นี่มาจากบุรีรัมย์ตัด กลาง ทุ่งกุลาร้องไห้ไปเลยครับเส้นนี้ จากสุวรรณภูมิจากเส้น พยัคฆภูมิอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ ประทายพุทธไทยสงฆ์ประมาณนี้ครับ มานานแล้วอาจจะลืมก็ได้นะครับถ้าขออภัยถ้าผิดนะครับ นี่ครับ แยกสีดาคือข้างหน้านี่เองนะครับเรียกแยกสีดา นะครับ ไปอีสาน ทางร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สารคามทางนี้ได้ อีสานล่างนะครับ สุรินทร์ก็ไปได้นะครับเส้นนี้ ตรงไปบัวใหญ่ชัยภูมิ ขวาไปอำเภอพลซ้ายไปอำเภอเมืองโคราช Nakhon Ratchasima เนี่ยครับแยกสีดา โอเคนะครับมีด่านด้วยโอเคนะครับเป็นแค่นี้ ช่วงนี้ตำรวจจะขยันเป็นพิเศษนะครับ